สวัสดีครับ พบกับผมตั้มวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะครับ วันนี้มาพบกับรายการ รถสวยคุณภาพดี EP นี้เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับ วันนี้ก็จะนำรถ TOYOTA YARIS ATIVE มาแนะนำในกันวันนี้ รถคันนี้ออกห้างป้ายแดงมาใช้มือเดียว ไมล์แท้ 30,000 กิโลนะครับ รถคันนี้ออกห้างป้ายแดง ราคาอยู่ที่ 549,000 บาท แต่วันนี้วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนำมาขายเพียงราคาแค่ 399,000 บาท ฟังไม่ผิดนะครับ วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนำมาขายเพียงแค่ราคา 399,000 บาท เดี๋ยวเราไปดูสภาพโดยรวมของรถคันนี้กันครับ เชิญเลยครับเรามาดูด้านหน้าของรถคันนี้กันนะครับ สีของรถด้านหน้าคันนี้ สวยกริบไม่มีตำหนิหรือที่เรียกกันว่าไม่มีรอยขีดข่วนคนแม่นั่นเองนะครับ ตรงกลางเป็นโลโก้ของโตโยต้าซึ่งออกแบบมาค่อนข้างขนาดใหญ่เห็นได้ชัดเจน ถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นกันชนสีดำซึ่งออกแบบมาค่อนข้างสวยนะครับ ถัดมาด้านข้างก็จะเป็นไฟแบบ multi-reflector ฮาโลเจนนะครับ สภาพโดยรวมของรถคันนี้ด้านหน้าเนี่ยถือได้ว่าสวยไม่มีตำหนิจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูของรถคันนี้กันครับ เชิญเลยครับ ด้านข้างของรถคันนี้นะครับ เริ่มจากล้อแม็กก่อนเลยนะครับ ล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อแม็กอัลลอย 15 นิ้ว มาพร้อมยาง 185/60 R15 นะครับ ซึ่งยางเนี่ยยังอยู่ในค่อนข้างที่ยังใหม่อยู่นะครับ ถัดมาด้านบนนะครับ ก็จะเป็นกระจกมองข้าง พับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า พร้อมไฟเลี้ยวติดกระจกนะครับ ถัดมาด้านตรงกลางก็จะเป็นมือจับสีเดียวกับตัวรถ ซึ่งออกแบบมาก็สวยในระดับหนึ่งนะครับ โดยรวมของรถคันนี้ด้านข้างถือว่าไม่มีตำหนิเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของรถคันนี้กันครับ เชิญเลยครับ ด้านท้ายของรถคันนี้นะครับ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ LED Light Gooding นะครับ ถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นเซ็นเซอร์คู่หลังนะครับ สามารถถอยจอดเพิ่มความสะดวกของรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในของรถคันนี้กันครับผม เชิญเลยครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ภายในของรถคันนี้กันนะครับผม ภายในของรถคันนี้ กว้างมากเลยนะครับขอบอกเลย ภายในของรถคันนี้เป็นสีดำตกแต่งด้วยสีเงินเมทัลลิกนะครับ ที่ผมนั่งอยู่ณตอนนี้ก็เป็นเบาะสีดำนะครับผมถัดมาที่ผมจับอยู่ณตอนนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนั่นเอง ปุ่มด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ของเครื่องเสียงนั่นเองนะครับผมด้านขวาก็จะเป็นปุ่มรับสายวางสายของโทรศัพท์นะครับ ด้านบนของผมตรงนี้นะครับเป็นม่านบังแดดติดกระจก ซึ่งรุ่น E ให้มานะครับถัดมาตรงกลางด้านบนนะครับก็จะเป็น วิทยุ AM CD FM นะครับผมหรือ MP3 นั่นเองนะครับผมถัดมาด้านล่างก็จะเป็นระบบแอร์ดิจิตอลนะครับถัดมาล่างสุดเลยนะครับก็จะเป็นระบบเกียร์ Super CVT นั่นเองนะครับผม ภายในของรถคันนี้ สวยสะอาดไม่มีตำหนิเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องเครื่อง ของรถคันนี้กันครับผมเชิญเลยครับ ภายในห้องเครื่องของรถคันนี้นะครับผมดูสะอาดไม่มีตำหนิ น็อตไม่เคยขยับ ถือได้ว่ารถคันนี้ไม่เคย ชนด้านหน้ามานะครับผมหรือ การแกะทำสีด้านข้างนั่นเองนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสภาพโดยรวมของรถคันนี้ ฮันแน่อยากทราบกันแล้วใช่ไหมครับว่ารถคันนี้ต้องดาวเท่าไหร่และผ่อนเท่าไหร่ สำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ ฟังไม่ผิดนะครับฟรีดาวน์ ถ้าจะผ่อนอยู่ 4 ปีจะผ่อนอยู่ที่ 10,000 บาท ผ่อน 5 ปีอยู่ที่ 8,000 กว่าบาท ผ่อน 6 ปีอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทสำหรับวันนี้ผมตั้มวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษก ขอตัวก่อนนะครับ แต่อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับผมสวัสดีครับ